สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนทั้ง 12 ราศีด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนเมษายน 2564 ของชาวราศีเมษ ชาวธาตุไฟนะคะ ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคมซึ่งการทำนายดวงชะตาของช่อง Kanda Payakorn จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของใครเป็นพิเศษ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ดีหรือไม่ดีอย่างไรก็อย่าไปคิดมากนะคะ ให้ดูให้ฟังเป็นแนวทางในการปฏิบัติจะดีกว่า ถ้าตรงแล้วดีก็เก็บเอาไว้เป็นพลังบวกกับตัวเรา เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป แต่ถ้าไม่ตรงแล้วก็ไม่ดีด้วย ก็อย่าไปคิดมาก อย่าไปซีเรียสนะคะ ให้ดูให้ฟังเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตจะดีกว่านะค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนเมษายน 2564 นะคะ ไพ่ที่ได้นะคะ 3 ไม้เท้า 3 เหรียญ 5 ดาบนะคะ The Moon แล้วก็ 1 ไม้เท้า 7 ดาบ The High Priestess 1 เหรียญนะคะ The Emperor แล้วก็ 10 ไม้เท้า มาเริ่มกันที่ตัวตนนะคะ ความคิดความรู้สึกของคุณในเดือนนี้นะคะไพ่3ไม้เท้านะคะ ก็จะบ่งบอกว่าชาวราศีเมษในเดือนนี้มีความคิดที่อยากจะหาความมั่นคงให้กับชีวิต คุณอยากที่จะประสบความสำเร็จ อยากมีหลักมีฐานให้กับตัวเองนะคะ เริ่มที่จะวางแผนการดำเนินชีวิตละ เริ่มมองหาอนาคตละ หลังจากที่ชาวราศีเมษอาจจะทำงานมาได้สักระยะหนึ่ง บางคนอาจจะทำงานมาปี 2 ปี แล้วเริ่มมีความคิดว่าอยากที่จะมีความมั่นคง อยากจะสร้างอนาคตนะคะ เริ่มมองหาความก้าวหน้าของตัวเองละ อยากจะมีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งนะ อยากจะซื้อบ้านซื้อรถ อยากมีทรัพย์สินที่มันเป็นของตัวเองนะคะ มีชื่อที่ตัวเองเป็นเจ้าของ อยากสุขสบายในอนาคต ไม่อยากที่จะลำบาก หรือบางคนอาจจะอยากหางานใหม่นะคะ ที่มีความมั่นคงกว่าที่กำลังทำอยู่นะคะ หรือหางานเสริมเพื่อที่จะมีรายได้เพิ่มเข้ามา คุณมีการตั้งเป้าหมายนะ แล้วคุณก็จะหาวิธีที่จะทำยังไงก็ได้ ให้คุณถึงเป้าหมายนั้น เป้าหมายที่คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณอยากที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติม เพื่อเสริมความรู้ของคุณนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็คือ1ไม้เท้านะคะ คุณเริ่มที่จะมีความคิดอยากหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพื่อที่จะเสริมมูลค่าของตัวเองให้ดีขึ้น เวลาที่จะไปหางานใหม่เนี่ยก็จะได้เรียกเงินเดือนเยอะๆ แล้วก็มีแต่คนต้องการนะคะ หรือบางคนอาจจะเรียนในสายที่ตัวเองอยากจะเรียนมานาน เรียนสายที่ตัวเองชอบนะคะ บางคนอาจจะกำลังวางแผนทางการเงินอยู่ อาจจะเริ่มที่จะออมเงินนะคะ ทำยังไงก็ได้ที่จะทำให้เงินที่มีอยู่เนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้น บางคนอาจจะวางแผนที่แบบทางการเงินแบบจริงๆจังๆละนะคะ หลายคนนะคะเคยตั้งปณิธานไว้ว่าอยากที่จะเก็บเงินจริงๆจังๆ หลังจากที่ผ่านมาเนี่ยโอกาสที่คุณจะเก็บเงินน่ะค่อนข้างยาก เนื่องจากคุณก็มีภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ จะเก็บนะคะก็ยาก จะใช้ก็แทบจะไม่เหลือใช้นะ แต่ในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะเริ่มเก็บเงินนะคะ มาในเรื่องของการงานกันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะไพ่10ไม้เท้านะ ชาวราศีเมษเดือนนี้ค่อนข้างทำงานหนักนะคะ คุณได้รับมอบหมายงานมากขึ้นด้วย ช่วงนี้งานเยอะงานหนัก ความรับผิดชอบก็จะเยอะตามไปด้วยนะคะ งานเก่าทำได้ไม่ทันเสร็จ งานใหม่ก็เข้ามาอีก แต่คุณก็จะสามารถทำงานให้ลุล่วงแล้วก็เสร็จทันแบบเฉียดฉิวเลยนะคะ คุณสามารถจัดการได้คุณมีวิธีที่จะทำให้สำเร็จด้วยวิธีของคุณนะคะ อีกทั้งผู้หลักผู้ใหญ่นะคะไพ่ Emperor เจ้านายก็ให้ความสนับสนุนช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดี ใครที่ทำงานราชการหรือเป็นพนักงานบริษัทที่คุณกำลังรอคอยข่าวดีเกี่ยวกับการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณมีโอกาสที่จะสมหวังค่อนข้างสูงนะ ใครที่ทำธุรกิจออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการขายของหรือการทำคอนเทนต์ต่างๆ ก็มีแนวโน้มที่ยอดขายจะปังๆ ยอดวิวรัวๆกันเลยนะคะ หรือใครที่ทำธุรกิจด้านการสื่อสารนะคะ เกี่ยวกับต่างประเทศแล้วก็เกี่ยวกับอาหารการกินเนี่ย ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ในเดือนนี้ชาวราศีเมษมีเกณฑ์นะคะ การเดินทางที่เกี่ยวกับการทำงานด้วย ซึ่งการเดินทางไปทำงานในครั้งนี้ของคุณน่ะจะประสบความสำเร็จแล้วก็นำผลดีมาสู่ตัวคุณ เป็นอีกเดือนหนึ่งนะคะที่การงานของชาวราศีเมษค่อนข้างโดดเด่น คุณจะก้าวสู่ความสำเร็จดังที่ใจปรารถนากันเลยนะ แต่ขอเตือนอย่างหนึ่งนะคะว่าให้ชาวราศีเมษในการทำงานเนี่ยให้ระวังการใช้อารมณ์ในที่ทำงานด้วยนะคะไพ่ดาบก็ขึ้นมาเตือนด้วยนะคะ เกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกของเราที่ค่อนข้างจะใจร้อนแล้วก็ ค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ อย่าอารมณ์ร้อนแล้วก็การทำงานเนี่ยก็ให้เพิ่มความระมัดระวังในการทำงานใจเย็นๆนะคะ ไม่มีใครทำอะไรถูกใจเราไปซะทุกอย่างนะ ควรจะปล่อยวางบ้างแล้วก็อย่าไปยึดติดอย่าไปคิดมากอะไรมากนักนะคะ การทำงานเป็นหมู่คนหมู่มากเนี่ยคุณควรจะรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานบ้าง เพื่อที่จะการทำงานจะได้ราบรื่นแล้วก็พบกับความสำเร็จได้นะคะ มาในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภในเดือนนี้บ้างนะคะ ในเดือนนี้คุณก็ยังคงมีค่าใช้จ่ายที่ยังเยอะอยู่นะ ทั้งในเรื่องของการซื้อของใช้ต่างๆเข้าบ้าน จะมีการซื้อพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ มาทดแทนของเดิมที่อาจจะเสียหรือเสื่อมตามสภาพของอายุนะคะ แล้วก็พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องซื้อใหม่เข้ามาคุณมีเกณฑ์จะได้โชคลาภจากเพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างนะคะ คนรอบตัว ซึ่งคนเหล่านั้นน่ะจะนำโชคลาภมาให้คุณนะ หรือใครที่ติดเงินคุณอยู่เป็นลูกหนี้คุณอยู่เนี่ยเขาก็จะนำเงินมาคืนให้กับคุณนะคะ หรือคุณอาจจะได้รับของขวัญอะไรบางอย่างที่ถูกใจคุณ อาจจะมีใครพาคุณไปเลี้ยงข้าว หรือพาไปสังสรรค์ฉลองอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะคุณจะได้รับการสนับสนุนในเรื่องของการเงิน หรือจะเห็นช่องทางที่จะได้เงินมาอย่างไม่คาดฝันเลยนะคะ สภาพคล่องทางการเงินน่ะถือว่าดี จะมีรายได้เข้ามาหลายทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ แต่อย่างไรซะรายจ่ายก็ยังคงเยอะอยู่นะคะ อย่างที่กล่าวข้างต้น บางทีรายจ่ายมาก็มาแบบไม่ควรจ่ายแล้วก็ไม่ค่อยจะคุ้มค่ากับการจ่ายด้วยนะคะ บางคนอาจจะใช้จ่ายไปกับการซ่อมรถซ่อมบ้านนะคะ เพราะว่าตำแหน่งพันธุก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะมีเรื่องกังวลเกี่ยวกับเรื่อง จะต้องซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ จะต้องมีอะไรแบบเสียเงินจุกจุกจิกจิกเยอะแยะค่อนข้างเยอะอยู่นะคะในเดือนนี้ ดังนั้นนะคะ คุณควรจะวางแผนการใช้เงินให้ดีๆ ถ้าคุณบริหารเงินดีๆ มีเงินเหลือเก็บอย่างที่คุณตั้งใจว่าคุณอยากจะเก็บเงินไว้ตั้งแต่แรก ก็จะประสบความสำเร็จได้นะคะ ก็บริหารดีๆ มีเงินเก็บแน่นอน แล้วก็คุณมีโอกาสนะคะ ที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจอสังหาบางอย่างนะคะ คุณอาจจะไปเป็นนายหน้าอสังหาก็ได้นะคะ ก็เป็นช่องทางการทำเงินของคุณที่ดีด้วยนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้เงินก้อนจากการเป็นนายหน้าอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะ หรือชาวราศีเมษนะคะ คิดอยากจะขายบ้านนะคะ ขายที่ดินหรือขายรถเนี่ย ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะขายได้แล้วก็ได้เงินก้อนอย่างที่คุณหวังไว้นะคะ บางคนก็หวังเงินก้อนเพื่อจะมาบริหาร หรือมาต่อยอดหรือมาขยายกิจการให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะสมหวังในเดือนนี้นะคะ มาในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะของชาวราศีเมษนะคะไพ่ที่เด่นๆก็จะเป็นไพ่ The High Priestess นะคะช่วงนี้ชาวราศีเมษนะค่อนข้างมีเสน่ห์ดึงดูดใจเพศตรงข้ามนะใครที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่แฟนของคุณนะแฟนคุณรักแฟนคุณหลงเลยแหละนะคะอยากได้อะไรเนี่ยบอกเขาเขาจะหามาให้หมดเดือนนี้แฟนของคุณค่อนข้างจะเปย์เลยนะคะอยากได้อะไรเนี่ยเขาหาให้หมดเลยเอาอกเอาใจคุณมากๆหรือคุณมีปัญหาอะไรเนี่ยเขาก็สามารถที่จะรับฟังคุณแล้วก็เป็นที่ปรึกษาคุณได้นะมาที่คนโสดชาวราศีเมษกันบ้างนะคะถ้าคุณกำลังแอบรักแอบชอบใครอยู่ตอนนี้ก็อาจจะทุกข์ใจได้นะเพราะว่าเขามีเจ้าของแล้วแต่ยังไงซะชาวราศีเมษก็ยังมีคนเข้ามาจีบเข้ามาคุยอยู่นะคะแต่อาจจะไม่สมหวังในทันทีนะต้องค่อยๆคบค่อยๆคุยกันไปก่อนนะคะชาวราศีเมษคนโสดอย่าใจร้อนนะเรื่องความรักคุณต้องใจเย็นๆนะคะและคุณค่อนข้างจะอ่อนไหวกับความรักมากด้วยในเดือนนี้แล้วก็ดูให้ดีๆก่อนนะคะถ้าใครที่เข้ามาเนี่ยคุณก็ต้อง มีระยะห่างของการคบการคุยกันบ้างนะคะเพราะคุณอาจจะเข้าไปอยู่ในสถานะรักซ้อนนะคะแบบไม่ได้ตั้งใจก็ได้ดังนั้นดูให้ดีๆนะคะคบใครคุยกับใครเนี่ยก็ควรจะสืบประวัติกันให้ดีๆนะคะมาในเรื่องของสุขภาพนะคะชาวราศีเมษในเดือนนี้ต้องระวังเรื่องการใช้สายตานะเพราะว่าจะเป็นช่วงที่คุณใช้สายตาในการทำงานค่อนข้างเยอะควรจะดูแลสุขภาพนะคะสายตามันตรวจสายตาเป็นประจำถ้าสายตาสั้นหรือยาวเนี่ยต้องตัดแว่นใส่นะอย่าปล่อยทิ้งไว้มิฉะนั้นถ้าเป็นมากอาจจะถึงขั้นต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะคะช่วงนี้ก็ชาวราศีเมษมีค่าใช้จ่ายเยอะด้วยนะคะก็ป้องกันไว้ดีกว่านะคะใครแพ้แสงแพ้ลมแพ้อากาศเนี่ยก็ต้องหมั่นระวังนะคะหาแว่นดำมาใส่ป้องกันจะดีกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะต้องระวังก็เป็นอาการปวดหัวนะคะอาการเครียดจากงานที่ทำเนี่ยแล้วก็รวมถึงอากาศร้อนด้วยเดือนเมษาเนี่ยก็เป็นหน้าร้อนนะคะถ้าคุณเป็นโรคประจำตัวอย่างเช่นความดันโลหิตสูงก็ต้องระวังดีๆนะคะออกไปข้างนอกแดดร้อนเนี่ยก็ต้องใส่หมวกนะคะกางร่มดีๆส่วนการทำงานน่ะก็อย่าหักโหมมากนะคะพักผ่อนรักษาสุขภาพทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะค่ะนี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีเมษประจำเดือนเมษายน 2564 ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn ฝากกดติดตามนะคะกดถูกใจและก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยและคุณก็จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาประจำเดือนนะสุดท้ายนี้ก็ขอสวัสดีล่วงหน้าปีใหม่ไทยสำหรับเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงนะคะก็หยุดยาวกันหลายวันเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะขับรถขับลาก็ต้องระวังด้วยอย่าดื่มสุราขณะขับรถนะคะเพราะอาจเกิดอุบัติเหตุได้ ก่อนจากกันในคลิปนี้ก็ขอให้ชาวราศีเมษพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะในชีวิตมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ